จ้าทุกคนเห็ดที่เก็บมาเนาะไอวีกับมาผัดจ้า ผัดเห็ดจ้าทุกคน กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE มันนี่เข้าป่าจ้าพี่น้องเข้าป่าหลังฝนตกจ้าทุกคนมาจ้าเห็ดมันปูมาแล้วพี่ เห็ดมันปูพี่น้อง อันนี้กำลังโพจ้านี่กำลังนี่กำลังโพ กำลังโพจ้ากำลังโพหน่อยๆดอกหน่อยๆจ้าทุกคนนี่จ้าแต่ก็สิมีเปื้อนขี้ดินจักหน่อยเนี่ย คอยหันมาทางพี่เนาะทุกคนเนาะ แสดงว่ามันสิหลายอยู่จ้าข้างใน เกิดหมุงทางยางที่พี่เก็บมาก่อนหนานี่เดี๋ยวสองสามดอกจ้ะนี่ จ้ะ เห็ดมันปูมาแล้วจ้าทุกคนมีกับมีแตะปานี่นะทุกคน นี่จ้ะ มีกับมีแตะปานี่ทุกคนมึง อู้เห็ดมันปูมาแล้วทุกคน มาจ้ะมา เบิ่งดีๆก่อนตาว่าเห็นหุงพี่น้อง จ้ะ นี่ โอ้ฝนตกทุกคน จ้ามันปูทุกคน มันจ้าทุกคนมันปูจ้า เห็ดมันปูโอ้ยงามๆทุกคนดีใจ เดี๋ยว เอาเอามายืนข้อมออะไรตรงนี้นี่มายืนข้อมออะไรตรงนี้นี่ ฮะ เดี๋ยวพอสิสิกนะ เดี๋ยวมาอุ่นเถอะว้าว
Ja.
ว้าวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยพี่
Hast du gehört? See?
Ja, we go this way, dear. We go this way.
Ja.
A moment. Get away. Give me a right. I know you can stay. ปูจ้าพี่ ยังงามเลยจ้า มาแล้วมาแล้วทุกคน I have I have sauce in room, dear. We can have. โอ้เล็กนักเฟฟเฟอริง dear อืม Ja, โอเค This one not. มาแล้วจ้ามาแล้วทุกคน นี่จ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหุ่นก็มาเว้ย ไป take นัวดิโค้ดเสือเนาะเดียเนาะ ไป take ในโค้ดเสือ มาจ้ามาต่อทุกคน พี่พี่หาถุงมือมันมืนจ้าทุกคน หาถุงมือกำลังมืน จ้า งามงามพี่น้องกำลังซ้ำเนี่ยกำลังกินจ้า เพี่ย ซ้ำนี่กำลังกินเลย ทิมมีดจะได้ล่ะ ทิมมีดอีกซะละ พี่น้องเห็ดมันปูงามจ้า พี่นี่แต่ดอกงามๆพี่น้อง เดี๋ยว you you take photo already. Die kleine wir wir brauchen nicht เนาะเดียเนาะ Wir nehmen nur die kurze เนาะ Gut. Nächstes Mal wir mit Körbchen mitnehmen. We know wo ist der wachsen. บ้านได้ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งได้นี่ มาจ้าทุกคน อันนี้สงสัยอันสัตว์เพิ่นมาเหยียบทุกคนนี่ สัตว์เพิ่นมาเหยียบจ้านี่ สัตว์เพิ่นมาเหยียบกำลังงามๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจ้ามา อู้ cannot take the photo. มันปูจ้า อู้อันนี้ก็แม่นสัตว์เหยียบทุกคน มันทันได้โผล่มาจากขี้ดินเนาะทุกคน งามๆจ้าทุกคน ทุกคนอันนี้สงสัยอัน มีหยังเพิ่นมาเหยียบจ้ะมีอันหมูป่าอาจจะมีหมูป่ามาดูดจ้ะทุกคน You take photo already?
Yeah.
อันนี้ลายมือนะมั้งนี่ทุกคนบ่ได้เข้ามาหอดพี่จ้ะ I smell very nice for อันดีเดีย
Better than
เออ Now you happy?
Yeah.
เออ
See?
ฝรั่งเพิ่นบ่เคยเห็นคือกัน You never see นะเดีย เพิ่นบ่เคยไปเก็บเห็ดจ้ะทุกคน จ้ะ แม่เดียแม่วาเทนอกโอ้ โอ้ยเต็มเลยทุกคนไอ้ยายวีกรีดดังๆเลยนะ จ้ะ เต็มเลยนี่ อีกเขาบอกเลสวอขึ้นเนาะเดียเนาะดีวักเซนเนาะ
Uh, it's over, yeah.
เออ จ้าทุกคน เออ have sauce I can make sauce noodle for you. Have Hähnchen เดีย Aber I have paprika already. The small one balcony เนาะเดียเนาะ last ten เนาะ
No, the um,
อืม
the grocer, glad I think the grocer.
เดีย งามๆทุกคนคน พออยู่กลางทางบ่กี่ดอกเองจ้ะ นี่สงสัยหมูป่าเพิ่นมาเหยียบมาย่ำจ้ะ ฝนมันตกไหมทุกคน อาจสิเก็บเห็ดบ่งามจ้ะ นี่ เห็ดมันปูทุกคน ดอกงามๆจ้ะ อันนี้เอาไว้อาทิตย์ อาทิตย์หน้านี่จ้ะเดี๋ยวขางามๆเลยทุกคน ขางามๆเลยจ้ะ ทุกคนมาจ้ะมีแต่ดอกงามๆพี่น้องวันนี้ มันเพิ่งออกเนาะ อู้ยพี่น้องเบิ่งพี่ ปีกายยะวีบ่ได้มาจ้ะทุกคน ปีกายยะวีบ่ได้มา มาเบิ่งมัน มันงาม ขางามๆเลยทุกคนนี่ แซ่บจ้ะอู้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งขาเห็ด อุ้ย พุ่นน่ะ ขาบักยาวๆมันอยู่ใต้หมวดทุกคน ยายหวีย่านลืมมีดอยู่จ้ะนี่ ยายหวีย่านลืมมีดอยู่นี่หม่องหนึงทุกคน นี่ หม่องหนึงถ่ายรูปพี่น้องมองไปบ่ละ นี่จ้ะงามๆเลย มีหนาหมูปลามันหลุดเนาะทุกคนเนาะพี่ งามๆจ้ะเก็บแป๊บเดียวได้เกือบเต็มถุงเลยทุกคน โพดโพเนาะกระตาหมดหนากระตา เกิดอยู่ต่อไม้ทุกคน เกิดอยู่ต่อไม้เฮีย อันนี้บ่แม่นทุกคนโอ้ยเหยียบเก็บเห็ดผิด เก็บเก็บเห็ดผิดทุกคน จ้าทุกคน กำลังออกมันกำลังออกจ้ะ คนฝรั่งมันเห็นเห็ดจ้ะพี่งามๆเลยทุกคน You happy now dear?
Yeah.
You happy with me นะ
I was happy with you before.
อ่า
Few mushrooms doesn't change anything.
<laughs> Thank you.
Thank you.
นี่จ้าทุกคน เกิดอยู่เงาะใหม่งาใหม่ได้อจ้าทุกคนนี่ โอ้ อันนี้บานจ้าทุกคน เดียคุกมา คุกมาเดียเดีย คุกมา พี่น้องเบิ้งขาใหญ่ๆงามๆเลยจ้า เพียพี่น้องเบิ้งโอ้ยขาใหญ่ๆงามๆเลย มาพี่จ้าพี่น้องมาพี่วันนี้ โอ้เต็มเลย ดีใจพี่น้องได้เก็บเห็ดมันปูแล้ว I think someone กระเท้าเฮียเดีย Hast du Foto gemacht hier dear? Gut. เพียพี่น้องเบิ้งอยู่ในหลืบเพีย อู้ยงามๆจ้า ตายแล้วพวกออกจากป่าบันนี้ <laughs> We go nicht laufen วัน อุ้ยเฮียเดียคุกมา someone กระเท้า I think you นะนี่ you.
Welche? Nein,
เฮ้ ทุก คน
ich glaube nicht.
เฮีย ทุกคนงามๆ Need bisschen some more we go we come next Woche okay?
Yeah.
ปีนเขาทุกคน งามจ้ะ ได้นะไอ้นะเอาเดีย กำลังออกทุกคน กำลังออกจ้ะ งาม <laughs> คอมอินวิดีโอนะนี่ พี่น้องพี่ หมานจ้าหมานทุกคน อุ้ยดอกใหญ่เลยดอกบักใหญ่บักโตเลยจ้าทุกคนเห็ดมันปูแสบเด้อพี่น้อง จะไปเฮ็ดซอสให้พ่อใหญ่เดลิกจ้า เดียวคงมาเฮีย ดีแบทเธอเอาเท้าเฮีย
Yeah.
เออ เฮียทุกคน ว่าเสื้อว่าเห็ดมันออกไหม มันห่อนนะเนี่ยเดียสเตียวแฮปดีสมอวันเฮีย เจ้าล่ะ พี่ทุกคนพี่อ้ออ้ออ้อ ดอกใหญ่ยักษ์เลยจ้ะนี่ ดอกใหญ่ยักษ์เลยทุกคน บ่รู้ว่าทั้งคุณมีบ่สิพากันกลับเราทุกคน มาคำทุกคนฝนมันตกเนาะเพีย ดอกงามๆทุกคนโอ้สะอ่อนจ้าพี่น้องเบิ่ง บริษัทเดีย เดีย
I don't know what that is.
เสียงเพิ่นเป่าหยังบ่ดอกทุกคนปาดขาใหญ่ๆเลยจ้าทุกคน ทุกคน
Cheaper, I think.
Maybe dem dem ยักษ์หรือเปล่าเดีย เฮียกันเฟียแล้วนอกเดีย
Yeah.
ทุกคนงามๆเลยจ้ะพี่พี่ตัดขาจ้ะนี่ งามๆเลย แฟนตาซีไหม
Yeah, guy wir wissen heute ein paar Minuten.
วาลุม ฮะ
Du hast mehr gefunden.
เดี๋ยวไอ้สเกียซัมยาคอมอุ่น อะไรนะ
Really?
ชุดเออกีฬาพาสเอาด้วยนะเดีย อุ้ยแต่ขายังไงงามๆเลยเดีย
No, wrong one.
ขาใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องสุภูสุคนเลย เพียทุกคน มาเราจะเฮ็ดสิมุนบ่เนาะอย่าหวีโยนไปหั่นเนาะ I very scared I เท้าดีไคลนะวันเดียดีไคลนะวันเดีย จ้ะทุกคน ขาใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องสุผู้สุคนเพียจ้า มาทุกคนมาเก็บจ้าเก็บเห็ด โอ้ บ่คิดว่าเห็ดมันจะออกเนาะทุกคนเนาะยายวีเอาแต่ถุงเอาถุงพลาสติกมาถุงใหญ่ๆจ้า คิดว่าบ่ได้ ได้มาสองดอกตรงตีนเขาทุกคนเพราะไงอันเดลิกเรา เดลิกเพิ่นยังว่าอิหยังก็แฟนตาซีเฟฟลิงว่าซั่น <laughs> D I see somewhere here no no more เนี่ยยะ
The focus later.
Yeah, there I see some piece out here พวกมา the under
That's it.
จ้าทุกคนอันนี้เห็ดอัน เห็ดอันเพิงทุกคน อุ้ยกำลังออกพี่น้องพี่ อุ้ยกำลังออกเต็มเลยทุกคนพี่ งามๆทุกคน จ้า ดอกนี้อยู่ใต้ขอนทุกคนแป๊บเดียวน้องมาแป๊บเดียวน้องทุกคนคิดว่าจะบ่มีแหม เออบ่น่าเชื่อเลย เดียคุกมา จ้าพี่น้อง
This?
ฮะ
Oh, no, close. Okay.
จ้า Is nicht viel aber okay เนาะเดียเนาะ กำลังออกหน่อยๆงามๆทุกคนขาตันๆจ้าพี่ งามคักเนาะทุกคนเนาะอุ้ยลื่นๆทุกคน กล้องหมุนเลี้ยวขออภัยด้วยทุกคนมันสิสั้นไปจังเสีย มันสิเอียงไปเบิ่งกีฬาพุ่น เบิ่งกีฬามีไปเลียดอยู่พุ่นทุกคน กล้องมันกล้องเออ มันจะเอียงทุกคน มันจะเอียงเขาเอียงเกิดห่างๆจ้ะทุกคน เกิดห่างๆ ย่างไตเขาเมื่อยละ โอ้ขออภัยทุกคนกำลังเกิดเลยทุกคนนี่ กำลังเกิด ว่าได้โผล่ออกจากดินหลายจ้ะนี่เห็นบ่ งามๆพี่น้อง ตะกี้นี่เดินได้จ้ะในหมองนี่มีแต่เฟอร์ฟลิงเลยทุกคน จ้ะทุกคนบอมแบกกำลังดำทุกคน เพียดำดำ you can take for me please thank you มาไกลเวก นั่นก็เชิญบอมแบดำมือคือทุกคนไปเห็นบ่ สดๆงามๆจากป่าทุกคนโอ้ย แมงใหม่ก็ยังมีนะทุกคน นี่เห็นบ่ หมากดำแล้วจ้าราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่นี่ราสเบอร์รี่จ้าทุกคน จ้า อืมเต็มเลยทุกคน ดกมากเลย อืมหวานพร้อม จากไม่นอนบ่มีนอนบ่เลยยายหวีมุมจะปากไว้แล้ว จ้าทุกคน เห็ดเปียกทุกคนยายหวีใส่ถุงเนาะ วีสิมานั่งอันนี้เออทุกคนได้หลายเติบจ้าเป็นโลพุ่นละทุกคน สิมาตัดขาซุ่มตัดก็มีซุ่มบ่ตัดก็มีจ้าทุกคน ยายหวีสิปัดฝุ่นขี้ดินออกตากไว้มื้ออื่นจังสิได้เห็นกินจ้า จ้าพี่น้อง มีแต่ดอกกำลังงามๆทุกคน จ้า ขามันยายหวีก็สิเอาไปทิ่มในป่าอีกคือเก่าทุกคนนี่ อาทิตย์หน้าก็ไปอีกจ้า โอเค มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ยายหวีนำแน่พี่น้องพี่น้อง เก็บใส่ถุงเห็ดโอ้งามๆทุกคนเลย เหลืองก็คือเลยเนาะพี่น้องเนาะมันเปียกเจ้าเพิ่งล้มไปจักหน่อยจนกระสิ นั่นจ้า ถ้าได้หลายๆยายหวีจะอบแห้งกลับไทยพี่น้องเพีย เห็ดมันปูมาแล้วทุกคน ไปเก็บแต่สิได้หลายบ่หลายบ่ละปีนี้ก็ได้เนาะปีกายนี่บ่ได้จะเห็ดมันปู บ่ได้กินเลย มันแห้ง ปีนี้ได้กินจ้า มื้อนี้วีสิเฮ็ดซอสจ้าทุกคน โอเคจ้าทุกคน มาทุกคนบัดนี้มานั่งตัดขาซอยยายหวีจ้า ตัดขาแล้วอัน นี่จ้าตัดขาปัดขี้ดินออกพี่น้องเพราะว่ามื้ออันนี้ขี้ดินจ้ายายหวีสิเอาไปทิ่มในป่าจ้ะนี่ ทิ่มในป่าอาทิตย์หน้าจ้า ปัดก็บ่ร้อนดอกทุกคนมึงในขี้ดินหลายต้องเอาไปล้างพร้อมจ้าล้างในนั่นพร้อม จ้า มีแต่งามๆเลยเนาะพี่น้องหลายเติบมากเลยเนาะ เอาจ้าทุกคนขอบคุณด้วยจ้าที่เขามารับชมรับฟังตัดขาจ้าทุกคน